สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน ปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาว siriwan kaonok สอง นางสาวศศิมณฑลกล้าหาญ และ สาม ดิฉันนางสาวพลอยไพลินทนทอง กระบวนการทำของพวกเราเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
มันดี
เราจะทำการปลูกถั่วเขียวในขวดพลาสติก อุปกรณ์ของพวกเรามีดังนี้ หนึ่ง ขวดพลาสติก สอง แก้วน้ำ สาม น้ำเปล่า สี่ ถั่วเขียว ห้า ที่เจาะรู และ หก ผ้าเศษ
เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้นำเมล็ดถั่วเขียวไปแช่น้ำทิ้งไว้ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ขั้นตอนที่สอง ให้นำขวดมาเจาะรูรอบๆขวดนะคะ ขั้นตอนที่สาม ให้นำเมล็ดถั่วเขียวที่เราแช่ไว้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง มาใส่ลงในขวดที่เราเจาะรู และขั้นตอนที่สี่นะคะนำเศษผ้านะคะ ให้พันรอบๆขวด เพื่อไม่ให้ ถั่วเขียวโดนแสงค่ะ แล้วเราก็มาดูกระบวนการทำกันเลยค่ะ
เวลาผ่านไป หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ให้นำผ้าออก แล้วก็เอาขวดไปแช่น้ำไว้เหมือนเดิมให้เหมือนกับการรดน้ำ จากนั้นทำให้น้ำไหลออกจนหมด แล้วก็นำผ้ามาห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วจะโตเต็มที่ แล้วก็สามารถตัดขวดเพื่อเอาถั่วออกมาทำความสะอาดแล้วก็นำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ การปลูกถั่วงอกไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เพียงแค่วิธีง่ายแค่นี้เราก็จะได้ถั่วงอกที่ปลอดสารพิษแล้วค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ